ร้านอาหาร แพครูวิทย์นะคะ อยู่ตรงท่าเรือเขาเรียกว่าถ้าเป็นสาขาท่าเรือค่ะ อยู่แถวแถวแหลมหิน วันนี้ช่วงเดือนกันยาค่ะ จะเป็นหน้าฝนของที่นี่ค่ะ ก็ low season นะคะ ช่วงนี้ก็หลังจากโควิดได้ไม่นานเนี่ยค่ะ ความสวยของทะเลเขียวมาก แล้วนี่เขาก็จะมีเรือหางยาวบริการนะคะ นั่งได้ลำหนึ่งได้ประมาณ 8 คนค่ะ แล้วก็มีเป็นแบบว่ากระโจมอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นซุ้มๆ นั่งที่นั่งเป็นซุ้มๆนะคะ แล้วก็อาหารก็จะสดๆมาจากกระชังปลา นี่เลยอยู่ในเนี้ย มีทั้งปูทั้งปลาอ่ะบ่อนี้ว่างเปล่าแล้วโดนช้อนไปแล้ว โอเค นี่เดินไปเรื่อยๆ นี่ปลาเลี้ยง <laughs> ตัวเล็กๆ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไงกุ้งมังกรค่ะ กุ้งมังกร โลละ โอ้ หนวดยาวมาก 3,300 นะ อ๋อ ตัวนั้นทำไมมันเล็ก ก็เขาจะเอาไปทำเหมือนพวกซาชิมิ ทอดอะไรบางอย่าง อันนี้เป็นปูนะคะ ก็คือเป็นพวกเรือของชาวประมงเนี่ยมาส่งแล้วก็มาไว้ที่นี่ ส่วนบ่อนี้จะเป็นปลาเก๋า แล้วนี่ก็เป็นกุ้งลายเสือค่ะ กุ้งลายเสือเนาะ นี่ก็เป็นกระชังอีกอันนึง เป็นปลาเหมือนกัน
这什么不打扰了的妈哎！
โอ้ นี่เป็นปลากระพง
不能不能那个。
ก็จับสดๆมาจากตรงนี้แหละค่ะ
嗯。
วันนี้ก็ยังมีคนนะคะ ยังมีคนไทยมาทานกันเรื่อยๆ อาหารรสชาติโอเคเลย อร่อย แต่ว่าจะเผ็ด เผ็ดสำหรับเชอรี่นะ รสชาติดีนะคะ ก็มาทานกันเยอะๆนะคะ อุดหนุนราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ อ่ะ นี่อีกบ่อหนึ่งค่ะ ปิดไปด้วยภาพปลาสวยงามตรงนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะ CHOBTHAMTOUR ค่ะ